นี่สถานีวิทยุลำปลายมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปท่านจะได้รับฟังรายการธรรมะรักษาใจบรรยายธรรมโดยพระมหาศิริพงศ์ จนฺทปาโมชฺโชแห่งวัดหนองคูวนาราม
บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางใจ บุญกราบบุญไหว้ เข้าทางฝ่ามือ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแด่คณะศรัทธาญาติโยมผู้ฟัง ญาติโยมในมนต์คลื่นมหาชนคนลำปลายมาศสถานีวิทยุลำปลายมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จังหวัดบุรีรัมย์ รายการธรรมะรักษาใจ รักษากายรักษาใจ รักษาหน้าที่ ศีลเป็นสะพาน ทานเป็นเสบียง ภาวนาเป็นตะเกียง สู่หนทางดับทุกข์ ยาสมุนไพรรักษาโรคแต่ ธรรมะรักษาใจ ผู้มีธรรม ย่อมมีสุข มีธรรมะ ย่อมมีแต่ความเย็นจิตเย็นใจ พระพุทธเจ้าได้ ตรัสเป็นพุทธภาษิต จิตตังทันตังสุขวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้ จะปลูกก็ต้องเตรียมดิน จะกินก็ต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาก็ต้อง พัฒนาที่ จิตใจ มนุษย์แปลว่าผู้มี จิตใจสูง เราก็ต้อง พัฒนาตนเองจาก ปุถุชนผู้ยังมี กิเลส คนเราก็มี กิเลสกันทุกคน คนไหนจะมีกิเลสน้อย กิเลสหนา กิเลสบาง ไม่ว่าจะเป็นพระเอง ที่ทำหน้าที่ ก็ต้อง ฝึกฝนพัฒนาอบรมจิตใจด้วยการ ปฏิบัติขัดเกลารักษาศีลเจริญจิตเจริญปัญญา มนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี เป็นนักสร้างบารมี เป็นนักบุญชั้นแนวหน้า เป็น นักศรัทธาชั้นเยี่ยม เราก็ต้องค่อยๆทำฉลาดในการ ทำบุญฉลาดในการ สร้างบารมี ดูจิตใจของเราดูใจของเรา ให้มีความ สงบความนิ่งโลกนี้ไม่ได้วุ่นวาย ใจเราต่างหากที่ วุ่นวายก็มันพิจารณาไม่มีใครใหญ่กว่าโลก คนเราก็ต้อง ไป สู่ภพสาม กามภพรูปภพอรูปภพหรือ31ภูมิ เตาะแตะเต็งตึงตรงเต็งต้องตาย อย่าไปตามใจตนเองหรือไปวิ่งตามกิเลสของตนเองอยากได้นู่นได้นี่ อยาก มีของหรูอยาก มีคนยกย่องอยากมีเกียรติ อยากเป็นผู้ที่สังคมให้กัน ยอมรับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ศึกษาตนเอง พัฒนาตนเองบัณฑิตที่แท้จริงเมื่อ คนแนะคนบอกคนชี้ขุมทรัพย์ให้ เราก็พัฒนาตนเองรู้จักข้อบกพร่องของตนเองพิจารณาตนเอง พัฒนาจิตใจของเราให้ สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็จะทำให้เรานี้มี ความเจริญก้าวหน้า ในครอบครัวก็ดีในสังคมก็ดีหรือสถานที่ทำงานองค์กรหน่วยงาน สถานที่ใดก็แล้วแต่ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขประพฤติธรรมในที่นี้ก็คือ เราอยู่กับ ปัจจุบันขายของเราก็ มีอารมณ์สดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าหน้าบูดหน้าบึ้งหรือพูดไม่ดี หรือมีอารมณ์บูดอารมณ์เน่าอารมณ์เหม็นก็ ถือว่า จิตของเรานี้ ไม่สงบ มี จิตที่เป็นบุญเป็นกุศลยิ้มไหวทักทายอ่อนน้อมถ่อมตนผู้คนสรรเสริญกระด้างถือดีไม่มีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน อ่อนน้อมถ่อมตน มี ดวงตาเป็นทานมองคนอื่น ใน เชิงบวกทัศนคติที่ดีจับดีของคนอื่น เป็นคนที่ใจกว้างเปิดอกเปิดใจจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา มีความรักมีความปรารถนาดีผูกมิตร กับคนทุกคนกับคนที่อยู่ต่อ หน้าเราอย่าไปจริงจังอะไรกับชีวิตมากพรุ่งนี้ก็ เช้าแล้ว มีโอกาสได้ หายใจเข้าหายใจออกถือว่าเป็นบุญแล้วโลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะดูหนังดูละคร บริโภคข่าวสารก็ อย่าไป หูเบาอย่าไปเชื่ออะไรที่ง่ายเราก็รู้จักแยกแยะ โยนิโสนมสิการ ใน หลักทางพระพุทธศาสนากาลามาสูตรอย่าเชื่อโดยข่าวลืออย่าเชื่อโดยฟังตามๆกันมา อย่าเชื่อ ว่าเป็นครูบาอาจารย์อย่าเชื่อว่า ดูแล้วบุคลิกท่าทางแต่งตัวสะอาดแต่งตัวดี พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าไม่ให้เชื่อใคร ญาติโยมผู้ฟัง ให้เรานี้ พิจารณาแยกแยะอันไหนเป็นกุศล อันไหนเป็นอกุศลอันไหนดีอันไหนไม่ดีแล้วบัณฑิตผู้รู้จริง เขาสรรเสริญไหมในสังคมชุมชน อยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคม อยู่ได้ตลอดก็ หมั่นขวนขวาย หมั่นสร้างบารมีจริงๆแล้วสติก็คือความระลึกได้ธรรมที่มีอุปการะมาก มีความระลึกมีความรู้ตัวสัมปชัญญะ ให้เรานี้ ไม่ประมาท ไม่ประมาทก็คือให้เรามีสตินั่นเอง ไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในการ ศึกษา ไม่ประมาทในการทดแทนคุณบิดามารดาผู้มีอุปการะครูบาอาจารย์ ไม่ประมาทในการงาน ไม่ประมาทใน ชีวิต ประมาทโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่ง ความตาย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัจฉิมโอวาทหรือคำพูดของ พระพุทธเจ้า ครั้งสุดท้ายก็คือ อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารไม่เที่ยงเธอทั้งหลายจงยังความ ไม่ประมาท เราอย่าประมาทในการ สั่งสมบุญสะสมบารมี มีโอกาสได้ศึกษาพัฒนาตนเอง มี ศรัทธาอย่างมีปัญญารู้จัก พัฒนาคนที่มีเสน่ห์ก็คือคนที่พัฒนาตนเองตลอด ไม่ว่าจะเป็นอาตมาภาพ ก็ต้องค้นคว้าหาความรู้หรือศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาหลักใน คัมภีร์พระพุทธศาสนาก็คือพระไตรปิฎก45เล่ม 84,000 พระธรรมขันธ์ ชี้ทางออกบอกทางถูกสอนให้ญาติโยมหรือ อาตมาก็ได้เตือนสติตนเองสอนตนเอง เรียกว่าโคสะปมาณิกามีเสียง และก็รูปปมาณิกามีรูปลิขปมาณิกา มีการปฏิบัติ ที่เป็นแบบอย่าง ลิขปมาณิกา ธรรมปมาณิกามีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่รู้ ลึกรู้จริงรู้แจ้งสัทธาเทวนุสนังเป็นครูของ เทวดาและ มนุษย์ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์โชคดีที่สุดแล้ว มีโอกาสได้ ให้ทาน มีโอกาสได้รักษาศีล มีโอกาสได้เจริญจิตเจริญปัญญามีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตร มีอวัยวะครบ32ดูสัตว์เดรัจฉานแมวจิ้งจก หรือตุ๊กแก ไม่มีโอกาส ได้ทำบุญมนุษย์ร่างกายที่ สามารถจะพัฒนาตนเองจากปุถุชนผู้มีกิเลส พัฒนาเป็นกัลยาณชนกัลยาณชนก็คือผู้ที่ อยู่ในศีลในธรรมหรือเป็นบัณฑิต มีศีลห้าเป็นเบื้องต้นแล้วก็คิดดีพูดดีทำดี เป็นผู้มีความ สงบร่มเย็นอยู่ใกล้แล้ว เย็นอยู่ใกล้แล้วสบายใจแต่ถ้าเราอยู่ใกล้ กับคน ที่อยู่ต่อหน้าอยู่ใกล้แล้วร้อนอยู่ใกล้พระร้อนไหมโยม บางคนบางท่านอยู่ใกล้พระว่าร้อน จริงๆแล้ว คนที่มีความเมตตามีกรุณาไม่ว่าจะเป็นพระก็ดีไม่ว่าจะเป็นญาติโยมก็ดี ผู้ที่ มีความเมตตาโอบอ้อมอารีอยู่ใกล้แล้วเย็น อยู่ใกล้ ปรึกษาคุยแล้วสบายใจไม่ใช่นั่งใกล้แล้วคุยแต่นินทาแต่คนนู้นคนนี้ จับกลุ่มมั่วสุมเป็นมลภาวะทางจิตใจลูกคนโน้นเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ลูกคนโน้นเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ไปนินทา ในสังคมในโลกมนุษย์ถ้าพลาดแล้ว ซ้ำอย่างเดียวไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่คนเราก็ ให้กำลังใจหรือเป็นบางที่บางทางเราก็ เป็นคนที่ ให้กำลังใจ เปิดอกเปิดใจคนเราต้องเจอกับโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ มี เป็น อย่างนั้นเองก็คือโลกธรรมแปด เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ทำบุญมีโอกาสได้สร้างบารมี มีโอกาส บรรลุธรรม ธรรมใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่กระทำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติขัดเกลา การที่เราจะบูชาไม่ว่าจะเป็นปูชาจะปูชนียานังเอตมังกาลมุตตมังการบูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็น มงคลอันสูงสุดบูชาด้วยอามิสบูชาด้วย ปัจจัยสี่ก็คือการ ให้ทานการให้อาหารการให้ยารักษาโรคให้ที่อยู่อาศัย ให้ยานพาหนะ อันนี้ปรารถนาไปได้แค่ สวรรค์สวรรค์มีอยู่6ชั้นก็คือสวรรค์ชั้นจาตุมสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นยามาสวรรค์ชั้นดุสิตสวรรค์ชั้น นิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่6ก็คือปรนิมมิสวัตตีไปได้แค่ สวรรค์ สวรรค์แปลว่าอารมณ์อันประเสริฐถ้าเราให้ทาน แต่ถ้าเราปฏิบัติขัดเกลาก็ขึ้นสูงขึ้นไปเป็น ชั้นพรหม มาดีก็เพราะมีบุญ อยู่ดีเพราะรู้คุณไปดีเพราะมีทุนเตรียมเสบียง เตรียมอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐทรัพย์สมบัติ ส่งเราได้แค่ โรงพยาบาลนายบุญนามสกุลกุศล เป็นมิตรแท้ มิตรที่จริงใจหรือในบาปก็จริงใจกับเราส่งเราไปสู่ทุกขติ สถานที่ ปราศจากความเจริญส่วนนายบุญไปสู่ สุคติไปเป็นมนุษย์ไปเป็น เทวดา คนเรา ก็ต้องพัฒนาจิตใจของเรามีความ เมตตามีความกรุณารู้จักให้รู้จัก เสียสละเป็นผู้ใหญ่ที่ลูกหลานเข้าใกล้แล้ว เย็นเป็นผู้ใหญ่ที่ เปี่ยมด้วย ความสงบความนิ่งรู้จัก ละรู้จักปลงรู้จักปล่อยเราไม่ก้าวก่ายในหน้าที่ของคนอื่นหรือลูกหลานของเรา ไม่ว่าองค์กรก็ ที่ไหนก็แล้วแต่ทำหน้าที่ของเรา ให้ดีอย่าไป เกินหน้าที่หรือก้าวก่ายในหน้าที่ของคนอื่นรู้จักให้เกียรติรู้จักเกรงใจมีอะไรก็ คุยกัน อย่าเป็นคนอึดอึดอัดอัดอย่าเป็นคนอมทุกข์จริงๆธรรมะของพระพุทธเจ้า ดับทุกข์ ญาติโยมผู้ฟัง ความทุกข์มีกันทุกคนไม่ว่า จะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นญาติโยมพุทธศาสนิกชนแต่คนไหนจะทุกข์น้อยทุกข์มากยกเว้นผู้ที่เป็นอริยบุคคล หรือผู้ที่ มีจิตที่สูงขึ้นไปแต่ถ้าเรายังเป็นปุถุชนยังมีกิเลส บางคนก็ทุกข์เรื่องหลานทุกข์เรื่องลูกทุกข์เรื่องสามีภรรยาทุกข์เรื่องเงินไม่พอใช้ทุกข์เรื่องเป็นหนี้ ทุกข์อยากได้นู่นได้นี่ ทุกข์มีเพราะยึดจริงๆแล้วจิตใจของเรานี้ปรุงแต่งไปเองแต่ถ้าเรามี ธรรมะรักษาใจมันพิจารณา รู้จัก สังขารของเราไม่เที่ยง รู้จักว่าชีวิตของเรายืมเขามา มาทำหน้าที่บทบาทภารกิจเราก็ต้อง สู่ภพสามไม่มีใครใหญ่กว่าโลงเลยเราก็ต้องเข้า โกรธเข้า อติธาตุดินน้ำลมไฟก็ต้องตายเหมือนกันพระไม่มีวันตายพระมรณภาพอันนี้ก็ เป็นศัพท์ที่ว่ากันไปใน โลกมนุษย์ของเราก็มีสติมีปัญญาไม่ว่าจะเป็นขับรถก็ดี ไม่ว่าจะเป็นขายของก็ดีหรือกำลังอยู่ที่ไร่ที่นา ได้มีสติปัญญาเตือนสติโชคดีที่สุดเรามี ลมหายใจ มีโอกาสได้ สร้างคุณงามความดีการทำดีโดยไม่เสียเงินเราสามารถเอา ร่างกายของเรา เอามือของเราพนมมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้ผู้ ที่มีบุญคุณกับเราก็เป็นบุญแล้วเอามือของเราจับไม้กวาดเอาร่างกายของเราช่วย ยกของจิตสาธารณะ มีบุญค้ำบุญคูณอย่าเป็นคนที่คิดลบพูดลบกระทำลบทำให้เรานี้เป็นคนอมทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจ ยิ่งถ้าป่วยแล้วยิ่งทุกข์ใจยิ่งหนักไปอีกคนเราก็ รู้จักให้เกียรติให้กำลังใจเปิดอกเปิดใจ ให้โอกาสซึ่งกันและกัน วันนี้ก็จะได้ให้ธรรมะข้อคิดคติธรรมมีธรรมะเตือนสติ มีนิทานธรรมให้กับ ญาติโยมได้เกิดสติปัญญา เราอย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทในวัยอย่าประมาทในการ ทดแทนคุณบิดามารดามิตรแท้ มิตรที่จริงใจญาติโยมก็จะได้เกิดสมาทัปปนาสมุตเตชนะสามปนาก็คือแจ่มแจ้ง จูงใจ ร่าเริงฟังแล้วก็ได้ข้อคิดคติธรรม มีเศรษฐีร่ำรวยมาก มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เศรษฐีนี้เพียบพร้อมทุกอย่างแต่ คนเราไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ก็คือความตาย หรือโรคภัยไข้เจ็บหรือจะตายตอนเช้าตอนเย็นตอนสายหรือตายที่บ้านตายที่วัดตายที่สถานี ตายที่ถนนหนทางไม่มีใครรู้ ตายแล้วจะเกิดไปเป็นอะไรอันนี้ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้5อย่าง เราไม่รู้ว่าเรา จะป่วยเป็นโรคอะไรเศรษฐีนี่ก็ ด้วยความที่มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้มีภรรยา4 คน ก็ถือว่าคนมีเงินได้เปรียบ สามารถ ได้ มีลูกน้องมีบริวารหรือมี ภรรยามีเมีย เศรษฐีนี้ ไป พบหมอ ด้วยอาการแต่ไม่มีใครรู้ เก็บเป็นความลับรู้สึกว่าตนเองสุขภาพนี้อ่อนเพลียเหนื่อยล้า ไปปรึกษาหมอให้หมอ ตรวจสุขภาพ หมอก็ รู้จริงรู้แจ้งมีความเชี่ยวชาญใน ด้านตรวจสุขภาพร่างกายอยู่แล้ว หมอก็บอก ไว้เลยว่าเศรษฐีนี้อีก3 เดือน ต้องตายแน่นอน ตายแน่ ก็คือระยะสุดท้ายแล้ว ระยะที่ หนักแล้ว เศรษฐีก็โอ้พิจารณา เรานี้ใช้ชีวิตอย่างประมาท มีเงินมีทอง ชอบไปยกตนข่มท่าน พูดดูถูกคนอื่นคนนู้นคนนี้ จะผิดแต่คนอื่นเราดีคนเดียว เศรษฐีนี่ก็คิดโอ้ ก็นึกถึงใคร เราต้อง นึกถึงภรรยาทั้งสี่ เราได้ให้ความสำคัญกับ ภรรยาคนที่สี่มาก รองลงมาก็คือภรรยาคนที่สาม รองลงมาคือภรรยาคนที่สอง สุดท้ายก็คือภรรยาคนที่หนึ่งเราไม่ค่อยให้ความสำคัญ เดือนหนึ่งจะไปที่หนึ่ง เศรษฐีก็ไม่มีใครรู้แต่เศรษฐีพิจารณาเอาคนที่ใกล้ตัวที่สุดที่ เรา ให้ความสำคัญก็คิดอยากทดสอบหรืออยาก ลองแต่ภรรยาทั้งสี่ไม่มีใครรู้ ก็นึกในใจว่า เราให้ความสำคัญให้ความรักความเมตตาและ ดูแลภรรยา ทั้งสี่ อย่างดี แต่เราจะให้ความสำคัญกับ คนที่สี่มาก พอไปที่บ้าน ก็นั่ง คิดนั่งพิจารณา เอาละ เราจะได้รู้ ว่าใครรักเราจริงเกิด วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยที่เราให้ความสำคัญมากไป ที่บ้าน ถือว่าเศรษฐีมีเพียบพร้อมทุกอย่างสร้างบ้านให้เลยแต่ละ ภรรยาแต่ละคน ไปที่บ้านของภรรยาคนที่สี่ซึ่งเศรษฐีรักมาก เพราะเป็นคนสวยเป็นคนหุ่นดี เป็นคนหน้าตาดี มีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใส เศรษฐีก็ให้ความหวัง มีกำลังใจขึ้น ภรรยาทั้งสี่ไม่มีใครรู้แต่ภรรยา คนที่สี่นี้มีดีก็คือความที่มีรูปที่งดงาม ก็ลองมาคุย ใกล้ๆกันนี่เธอ ลอง ถามกับภรรยาคนที่สี่ถ้า อีก3 เดือนพี่จะตาย เธอจะไปกับพี่ไหม ภรรยาคนที่สี่ก็ตอบว่า ทางใครทางมันโอ้ ตอบอย่างนี้ ทางใครทางมัน เชิญพี่ไปคนเดียว เอา เศรษฐีได้ฟังแล้วน้อยใจ ทำไมตอบอย่างนี้เราให้ความสำคัญให้ความรักกับภรรยาคนที่สี่มาก อ่ะ ต่อไปไปที่บ้านของภรรยาคนที่สาม ก็พูดนั่ง ใกล้ๆกันพอรองลงมาจากภรรยาคนที่ สี่อันนี้เธอ ถ้าพี่จะ ตายอีก3 เดือนเธอจะไปกับ พี่ไหม ภรรยาคนที่ สามก็ตอบว่าเดี๋ยวจะหาใหม่เลยพี่ ตอบ กับปั้นทุบดินเลย บอกว่าจะหาใหม่ ไปคนเดียวเถอะไม่ไปด้วยหรอก นานาจิตตัง ต่างคนต่างจิตต่างใจแล้วแต่ พี่ ไม่ไปด้วยหรอก น้อยใจหมดกำลังใจภรรยาคนที่สี่ภรรยาคนที่สาม ตอบกำปั้นทุบดิน เราก็ ให้ความสำคัญกับ ทั้งสองตลอดเอาเหลือ ภรรยาคนที่ สอง ก็ไปที่บ้านของภรรยาคนที่สองภรรยาคนที่สองก็นั่งคุยสนทนา เศรษฐีก็นี่เธอจะไปกับ พี่ไหม อีก3 เดือน พี่จะตายแล้วเธอจะไปด้วยกันไหม ภรรยาคนที่สองมีน้ำใจ ญาติโยมผู้ฟัง ไปด้วยแต่ไปแค่ไปส่ง อ่ะก็ยังมีน้ำใจเศรษฐีก็ฟังแล้วโอ้ไม่ไปด้วยไปส่ง ช่วยถือกระเป๋า ช่วยเก็บของ ไปแค่ส่ง เกิดความ น้อยใจทั้งสามเลย เหลืออยู่คนเดียว ภรรยาคนที่หนึ่งที่เศรษฐีไม่เคยให้ความสำคัญเลย เดือนหนึ่งจะไปครั้งหนึ่ง แต่เป็นภรรยาคนที่หนึ่งที่ อยู่ต่อสู้กับเศรษฐี มานานแต่เศรษฐีไม่เคยให้ความหวังว่าจะเป็นยังไง ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ก็ลอง มาถามดูนั่งใกล้ๆกันนี่เธอถ้าพี่จะตายอีก3 เดือนเธอจะไปด้วย กับพี่ไหม ภรรยาคนที่หนึ่ง ตอบด้วย ใจที่บริสุทธิ์ พี่จ๋า เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้น ต่อสู้ด้วยกันมาตั้งแต่ต้น ถ้าพี่จะตาย หนูขอไปด้วย ไปด้วยกัน เศรษฐีนี่ปลื้ม ขนลุกเกิดความปิติ เกิดความชื่นจิตชื่นใจ มีสติปัญญาจริงๆแล้วภรรยาคนที่หนึ่งที่เราไม่เคยให้ความสำคัญเลย2 เดือนจะมา1 ครั้ง1 เดือนจะมาเยี่ยมมาเยี่ยนบ้าง เราไม่เคยให้ความสำคัญ เศรษฐีก็ มีปัญญา สรุปแล้ว ปริศนาธรรมภรรยาทั้งสี่คืออะไร ภรรยาคนที่สี่ ที่ว่าทางใครทางมันหาใหม่ ก็คือคนที่ มีรูปสวย มีหน้าตาดีมี ผิวพรรณผ่องใสหน้าตาดี แต่ไม่จริงใจกับเรา ไม่ไป ด้วยกับเราเขาก็ หาใหม่ ส่วนภรรยาคนที่สามก็คือ ทรัพย์สมบัติ ส่งเราได้แค่ โรงพยาบาล ส่วนภรรยาคนที่สองก็คือ ญาติพี่น้องจัดงานศพให้เราเป็นเจ้าภาพอภิธรรม ได้ ส่งแค่เชิงตะกอนหรือหน้าเมรุ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แต่ ส่งเราได้แค่เชิงตะกอน ภรรยาคนที่หนึ่งที่จริงใจเราอยู่ด้วยกันต่อสู้ด้วยกัน มาตั้งแต่ต้นแต่เศรษฐีไม่เคยให้ความสำคัญแต่ไปด้วย ก็คือ นายบุญ นามสกุลกุศล บุญกุศลคุณงามความดีเป็นมิตรแท้ มิตรที่จริงใจที่จะติดตามตามติดทั้ง ปัจจุบันในโลกนี้และโลกหน้า บุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญจะเป็นมิตรในทุกที่บุญคอยช่วยเหลือเอื้ออารีหังลาคีปลอดภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาบุญสุขใสแม้ล่วงลับดับชีพไปบุญส่งให้ถึงสวรรค์ สุขาวดีสรุปแล้ว มิตรแท้มิตรที่จริงใจก็คือนายบุญนามสกุลกุศล วันนี้ได้ให้ข้อคิดคติธรรมก็คือความ ไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในการทดแทนคุณบิดามารดา ไม่ประมาทในการ สร้างคุณงามความดีให้กับตนเอง ก็ได้ข้อคิดคติธรรมเอาไปใช้ในชีวิตจริง บุญบาปมีจริงแน่นอนขอให้เรามีความ เชื่อมีความศรัทธา อย่างมีปัญญาดูเวลาเวลาหมดหมดเวลาการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีถวายเวลาให้กับอาตมาภาพ30 นาทีผู้อำนวยการโยมกิตประภัสพิรุณนายกสมาคมวิชาชีพวิทยุบุรีรัมย์และทีมงานสถานีวิทยุ ลำปลายมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์คอนโทรลโยมธนวัฒน์พันทองหลางมาควบคุมเสียงให้กับ อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังจงมีแต่ ความสุขความเจริญพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐขอให้สมปรารถนาทุกคนทุกท่าน เจริญพร